ใครที่ต้องแบกคอมพิวเตอร์มาทำงานที่บ้านในเวลานี้ จะต้องเปิดทั้งคอมส่วนตัวคอมออฟฟิศนี่เลยครับ Logitech G เก้าหนึ่งสาม Wireless Mechanical Keyboard ที่เหมาะกับคุณ ทุกวันนี้ใครจะไปคิดว่าพนักงานออฟฟิศจะต้องซื้อ gaming gear เข้ามาเพื่อทำงานได้ดี แล้ววันนี้ผมไก่คณิตมาแนะนำ gaming keyboard ที่เหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศนั่นก็คือ G เก้าหนึ่งสาม จาก Logitech คีย์บอร์ดตัว เก้าหนึ่งสาม ตัวนี้ดียังไงใช่ไหมครับ ก็คืออันดับแรกเลยผมชอบที่มันไร้สายครับ อันดับที่สองมันเป็น Mechanical สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยใช้ Mechanical Keyboard นะครับ ก็ให้ลองจินตนาการภาพคีย์บอร์ดรุ่นแบบ ห้าถึงยี่สิบ ปีที่แล้วที่เขายังไม่ลด cost นะครับทำให้ทุกปุ่มเนี่ยสวิตช์ประจำตัวเวลาเราพิมพ์จะได้ feeling ที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็แม่นยำมากกว่าคีย์บอร์ดไปมีการแบบกดหนึ่งครั้งแล้วติดสามที แล้วเราสามารถกดหลายๆปุ่มพร้อมกันได้ด้วยนะครับ อืม แต่คีย์บอร์ดตัวเนี้ย G เก้าหนึ่งสาม เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับสำหรับเหมาะสำหรับเกมแต่ถ้าเกิดถามผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ แอล อี ดี นอกจาก Lightspeed Wireless แล้วเนี่ย ตัวนี้ยังรองรับบลูทูธด้วยนะครับ ก็สามารถทำให้เราสามารถเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์ได้แน่ ๆ นะครับ คืออุปกรณ์หนึ่งเราก็เสียบกับ ยู เอส บี dongle ที่เป็น Lightspeed Wireless นะครับ ส่วนอีกอุปกรณ์หนึ่งหรือว่าอีกคอมพิวเตอร์หนึ่งเราก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ถามว่าบลูทูธเนี่ยเราต่อมากกว่า หนึ่ง อันได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ทีละอันนะครับ แล้วก็โดยทั่วไปตามบ้านนะครับ เราอาจจะใช้แค่มีคอมพิวเตอร์ของออฟฟิศแล้วก็คอมพิวเตอร์ส่วนตัว ตัวนี้ก็คือลักษณะของปุ่มคีย์บอร์ดที่เราจะเลือกนะครับ โดยที่ตัว G เก้าหนึ่งสาม เนี่ยของ Logitech เขาจะมีคีย์บอร์ดมีปุ่มของคีย์บอร์ดให้เราเลือก สาม ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือ Linear ครับ ถ้าเป็นสายเกมเมอร์เราจะเรียกว่าเรียกว่า Red Switch ครับ Feeling ในการกดเนี่ยจะเป็นจะเป็นแรงต้านเนี่ยเท่ากันหมดเลย แล้วกดไปหนึ่งกดบุ๋มลงไปเนี่ยแรงต้านทั้งหมดจะเท่ากันนะครับ บางคนชอบบางคนไม่ชอบ ข้อดีของมันคือมันนุ่มนวลในการกดใช้แรงน้อย ก็เสียงเบามากครับ แบบที่สองคือ clicky นะครับ ตามของ Logitech เราเรียกว่า clicky นะครับ แต่ว่าตามภาษาเกมเมอร์เราเรียกว่า Blue Switch นะครับจริงๆของ Logitech เนี่ยมันไม่ทำเป็นสีฟ้า มันทำเป็นสีขาวนะครับ ชื่อรุ่นมันคือ clicky หลักการของมันคือมันจะมีเสียงคลิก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 ทุกการกดเลย แต่ว่า feeling ในการกดเนี่ยมันเพื่อนๆไปกดปุ่มอ่ะที่เป็นปุ่มสวิตช์จริงๆอ่ะจะมีความมันจะมีแรงต้านเรา จังหวะแรกที่ลงไปบุ๋มลงไปจังหวะแรกเนี่ย อันนี้มันยังไม่ติดเรากดกอไก่เนี่ยลงไปนิดนึงเนี่ยกอไก่ยังไม่ติด เพราะว่ามันจะมีแรงต้าน step สองพอเรากด step สองไปมันดังคลิกถึงจะติด อันเนี้ยมันจะแบบพิมพ์มันมากพิมพ์ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือ มันมีเสียงคลิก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 ตลอดเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานคนเดียวอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยกตัวนี้ไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยอาจจะโดนได้นะครับ เพราะว่าดังนิดนึงครับ อ่ะ Logitech ก็รู้ถึงจุดนี้ครับ ออกตัวตรงกลางมาระหว่าง Red Switch ที่เป็นนุ่มนวลเสียงเบากับ Clicky ที่เป็นแบบคลิกคลิก firm firm แต่เสียงดังนะครับ ตัวตรงกลางคือ Tactile ครับ ในภาษาตลาดเราเรียกกันว่า Brown Switch นะครับ แต่ว่าของ Key Term ของตัว Logitech เรียกว่า Tactile เนี้ยจะเป็นสวิตช์สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ลักษณะจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง Red Switch กับ Blue คือให้สัมผัสที่ดี ก็เสียงเงียบมากนะครับสำหรับผมผมเป็นสายทำงานนะครับ ซื้อมาทำงานก็เลือกเป็น Brown Switch ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ออฟฟิศผมเนี่ยก็มีคีย์บอร์ด Ducky อยู่ตัวหนึ่งก็ใช้ Brown Switch ครับ แล้วก็ที่บ้านผมก่อนหน้านี้ผมใช้ Red Switch อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ค่อยชอบ feeling ของ Red Switch เนื่องจากมันแบบไม่มีแรงต้านนะครับ กดแล้วมันก็ติดเลยครับ พอใช้ Brown Switch แล้วก็เริ่มเริ่มติดใจก็เลยต้องหาเปลี่ยนแล้วพอดีได้จังหวะเหมาะนะครับ ก็ได้เจ้าตัวนี้มาทำการ test ครับ ก็ยึดเลยนะครับ ใช้เลยครับ แต่จริงๆตัว Gaming Gear Keyboard ตัวนี้ G เก้าสามหนึ่ง ครับ ไม่ได้มีดีแต่ความเป็น mechanic และความไร้สายนะครับ ความดีไปกว่านั้นคือมันมีปุ่ม macro ครับทุกคน ซึ่งปกติแล้วคีย์บอร์ดที่มีปุ่ม macro เนี่ย คอมพิวเตอร์จะต้องลงโปรแกรม เพื่อให้มันลิงก์กัน เช่นปุ่มมากดปุ่ม macro ที่คีย์บอร์ดปั๊บ โปรแกรมที่เราลงไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยถึงจะทำงานใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอาอันเนี้ยไปใช้กับเครื่อง Office ที่เป็นเครื่องที่เขาลง Enterprise Policy ที่สามารถลงโปรแกรมอื่นได้เนี่ยไอ้พวกปุ่ม shortcut พวกนั้นก็คือไร้ค่าเลยถูกไหมครับ แต่เจ้าตัวนี่ครับ G เก้าหนึ่งสาม ตัวนี้มันดีกว่านั้น มันสามารถดาวน์โหลด macro ที่เพื่อนๆตั้งไว้ในโปรแกรมเนี่ยลงมา onboard บนคีย์บอร์ดได้เลย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถใช้ปุ่ม macro ตรงนี้กับเครื่องไหนๆก็ได้ โดยที่ไม่ต้อง install ซอฟต์แวร์เพิ่ม ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวคีย์บอร์ดตัวจริงกันนะครับ คีย์บอร์ดตรงนี้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีการทำลวดลายที่เป็นลายเส้นๆนะครับ ก็คือดูพรีเมียมมากเลยนะครับ ลองดูครับ ปุ่มอันนี้ก็เนื่องจากว่า Logitech นำเข้ามาเป็นทางการนะครับ ก็จะมีภาษาไทยในตัวครับ อืม แต่มีจุดสังเกตนิดนึงคือภาษาไทยตัวหลักก็คือตัวด้านล่างเนี้ย มัน มันไม่ไม่ได้เจาะโปร่งทะลุแสงนะครับ ให้แสงทะลุมาได้ แต่ว่าตัวด้านบนเนี่ยมันจะมีแสงทะลุมาได้นะครับ อืม แล้วก็คีย์บอร์ดเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเอาแบบ full size แบบของผมอันนี้คือ full size ครับ full size แบบนี้ครับ หรือว่าจะเอา ten keyless ten keyless คือไม่มีตรงนี้ครับไม่มีไม่มีตระกูล numpad พวกนี้ numpad พวกนี้จะโดนตัดไปนะครับ เลือกได้สำหรับผมซื้อมาใช้งานก็เลยต้องเลือกแบบ full size นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันบ้างนะครับแรกที่จะแนะนำนะครับก็คือ music control ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ scroll เนี้ยจะหมุนได้แบบอิสระเลยนะครับ ก็จะสามารถไป control เสียงของเครื่องเราได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม stop pause อะไรตรงนี้เหมือนปกตินะครับ control ได้ทั่วไปนะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆตรงนี้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ อืม อ่า มีข้อสังเกตนิดนึงคือ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องเป็นข้อสังเกตเลย คือการกด Num Lock ตรงนี้นะครับ มันดันไม่มี Light Indicator บอกว่าเรากด Num Lock นะครับ ที่ Key Lock ยังมีเลย Cap Lock มีบอก แบตเตอรี่มีบอกว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า e num lock เนี่ยไม่มีบอกนะครับ เพราะฉะนั้นแบบผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตอนนี้ผมกด Num Lock หรือไม่กด Num Lock อยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตให้เพื่อนๆละกันนะครับ ทีนี้ถัดมาปุ่มพิเศษคือปุ่มนี้ครับคือปุ่มปรับไฟ เพื่อนๆสามารถปรับไฟได้สี่ระดับด้วยกันก็คือปิดเลยครับ แบบนี้ นี่คือปิดเลยนะครับ สังเกตว่าถ้าปิดเลยเนี่ยไอภาษาอังกฤษกับภาษาไทยตัวรองเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมก็เลยต้องเปิดไฟครับ เปิดไฟสว่างไปมันก็แทงตาครับ ผมก็เปิดประมาณอันนี้ก็พอครับเบอร์แรกนะครับเดี๋ยวที่เบอร์นี้ก็คืออ่ะได้ห้าระดับด้วยกันนะครับ เบอร์นี้เบอร์นี้กำลังดีครับ ถัดมาปุ่มนี้ปุ่มเขาเรียกว่า game mode นะครับ game mode คืออะไร ถ้าสมมติเรากดไปใช่ไหมครับ ให้มันติดเนี่ยไอ้ปุ่ม Windows เนี่ยมันจะกดแล้วมันจะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะบางคนเขาเล่นเกมครับ แล้วนิ้วก้อยไปโดนปุ่ม Windows มันเปิด Windows Pop up เมนูขึ้นมาแล้วก็แพ้นะครับ ถัดมาจะเป็นปุ่มให้เลือกว่าจะเอาเอ่อจะเอา Light Speed Connection หรือว่าจะเอา Bluetooth Connection นะครับ ต่อได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมมีแล็ปท็อปสองเครื่องผมเพราะฉะนั้นผมก็เสียบไอ้ dongle ของไอ้ wireless Light Light Speed เนี่ยไปเครื่องหนึ่ง ส่วนอีกเครื่องหนึ่งผมจะต่อบลูทูธไปนะครับ ก็ผมก็แค่กดปั๊บมันก็จะสวิตช์เลยนะครับ ถัดมาอันนี้เป็นการเลือกโปรไฟล์ครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ไปเลือกโปรไฟล์นะครับ ส่วน เอ็ม อาร์ เนี่ยไว้ตั้งโปรไฟล์ แต่ว่าเพื่อนๆต้องลงแอป G Hub ไว้ในเครื่องก่อนนะครับสำหรับผมอะ เอ็ม อาร์ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าหลักๆผมจะใช้คีย์บอร์ดเนี้ยกับคอมส่วนตัว แล้วก็คอมออฟฟิศที่ไม่สามารถลงโปรแกรมได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม อาร์ ผมจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้เลยครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ตั้งอะไรได้บ้าง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม สิ่งที่ตั้งได้คือเป็นโปรไฟล์ครับว่า เอ็ม หนึ่ง ไฟตรงนี้จะเป็นสีอะไร เอ็ม สอง ไฟเป็นสีอะไร เอ็ม สาม ไฟเป็นสีอะไร และที่มากกว่านั้น เอ็ม หนึ่ง มีปุ่ม shortcut ห้า ปุ่มตรงนี้ครับทำอะไรนะครับ เอ็ม สอง ทำอะไร เอ็ม สาม ทำอะไร เท่ากับเพื่อนๆสามารถสร้าง shortcut ได้ทั้งหมดห้าคูณสามก็คือ สิบห้า ด้วยกันนะครับ โดย shortcut shortcut เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือเอ่อเราเลือกได้เลยนะครับสำหรับ onboard macro เนี่ย มันไม่ใช่ทุก macro ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ต้องเป็น macro ที่เกี่ยวกับ keystroke แล้วก็ macro ที่ไม่ยาวเกินไปถึงจะใช้งานได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเราลองมาดูประเภทไฟวิ่งประเภทต่างๆนะครับ วิธีการเปลี่ยนไฟวิ่งประเภทต่างๆ ถ้าไม่เอาแบบโปรไฟล์ที่ผมตั้งอันนี้ผมตั้งไว้แล้วเนาะ ถ้าเอาโปรไฟล์ธรรมดาก็กดปุ่มไฟค้างไว้แล้วกดหนึ่งถึงถึงศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟที่เป็น default นะครับ ที่เครื่องมีให้ ลองเปลี่ยนปั๊บสามอันนี้คือถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องใช้แอป G-Hub นะครับ ก็สามารถทำได้ที่คีย์บอร์ดเลยครับ ปกมันจะดูมืดๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจิ้มไปเนี่ยแบบกระจายออกไปเป็นโออกไปนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบผมก็กลับมากด เอ็ม หนึ่ง อ่ะโปรไฟล์สีที่ผมตั้งไว้ก็จะกลับมาเหมือน ทีนี้พอเป็น wireless ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ต้องคำนึงถึงว่าแบตเตอรี่มันจะอยู่ได้นานใช่เปล่าใช่ไหม ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ สี่สิบ ชั่วโมงถึง หกสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งผมใช้งานจริงเนี่ยเป็นอาทิตย์ละมันก็ใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้ไฟมันดับลงมาอีก มันลดความสว่างลงไปอีกครับ เพราะมันมี auto sleep ครับ ถ้าเราไม่ได้กดคีย์บอร์ดอะไรเนี่ย เดี๋ยวไฟมันจะค่อยๆ ดับดับดับลงไปนะครับ แล้วก็ทำให้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆไปลองใช้ ตัวแอปพลิเคชัน G-Hub นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ติดมากับตัวนี้เลยนะครับ มีอุปกรณ์ให้เลือก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็น Logitech ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันดัน detect เจอไมค์ Blue Yeti ของผมด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับ ว่าเสียงที่เราพูดตอนนี้ให้เป็นเสียงผู้หญิง ให้เป็นเสียงหุ่นยนต์ ให้เป็นเสียง chipmunk ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เน้นวันนี้ เดี๋ยวจะมาที่ดูตัวนี้นะครับ วิธีการเซตค่าต่างๆ เนี่ย เราสามารถเซตได้ สอง แบบนะครับ ก็คือเซตค่าที่ให้ทุกอย่างเก็บไว้ที่แอป G-Hub นะครับ หรือเก็บไว้ที่เก็บไว้ on board ที่ตัวคีย์บอร์ดของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมมาเปลี่ยนเครื่องใช้บ่อย แล้วก็เครื่องออฟฟิศผมลง G-Hub ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้อง config ทุกอย่างให้มันเก็บอยู่บน on board ของคีย์บอร์ดผมนะครับ แต่ว่าในการ setup ในการ setup ค่าต่างๆ เนี่ย เราต้องบังคับว่าเราต้อง turn off on board memory ไปก่อนครับ แล้วค่อยไปตั้งค่ามันนะครับ อ่ะ เราต้อง turn off ไปก่อนทีนึงแล้วกลับมา อ่ะ เราจะเจอหน้านี้นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เจอหน้านี้เนี่ย เรากลับไปที่หน้าหน้าตัว home มันนะครับ แล้วก็กดที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้ง ถ้าเพื่อนๆ disable ไอตัว on board นะครับ มันจะมาเข้าหน้านี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดโหมด on board อยู่เงี้ย มันจะไปเข้าหน้าเมื่อสักครู่นะครับอ่ะทีนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยตรงนี้ก็คือปรับว่าเราอยากได้ไฟแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าอ่ะตอนนี้อยากได้ไฟ fix นะ ไฟเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไฟอื่นให้เป็นอ่ะไฟแบบแบบการหายใจครับ มันก็มีให้ดูนะครับ แล้วก็เลือก rate ได้นะครับ เลือกความสว่างได้เลือกสีได้นะครับ อันนี้ก็เลือกตามใจชอบเลย หรือว่าเอาแบบตามเสียงเพลงก็ได้นะครับ ว่าเสียงเสียงเพลงเราเล่นยังไงก็ให้ให้มันเล่นตามเสียงเพลงไปนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดครับ ชอบแบบ fix ครับ เลือก fix ไปนะครับนะครับฟรีสไตล์ก็คือเราเราสามารถสร้างได้เองแอนิเมชันก็คือทำได้เองนะครับ แต่ว่าฟรีสไตล์กับแอนิเมชันเนี่ยจะใช้งานได้สำหรับตัวตัว Lightspeed Connection เท่านั้นนะครับบลูทูธจะใช้ สอง ตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากใช้ได้กับทุกเครื่องให้ปรับเฉพาะ preset ตรงนี้นะครับ พอปรับแสงเสร็จปั๊บใช่ไหมครับอ่าข้างบนอันนี้ชื่อชื่อโปรไฟล์เราสามารถสร้างโปรไฟล์ได้ไหมได้ใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมตั้ง default ไว้เล่นๆก่อนนะครับ ถัดมา assignment assignment ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าไอ้มาโครปุ่มด้านนี้ผมเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ อืม คือมันมีข้อสังเกตนิดนึงครับ เนื่องจากว่ามันมีปุ่มตรงเนี้ยงอกขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมว่าเป็นคนที่พลาดบ่อยมากคือตอนช่วงใหม่ๆที่ได้คีย์บอร์ดตัวนี้มาเนี่ยเวลาผมจะกด copy หรือว่า paste เนี่ย ผมจะกด Ctrl C ใช่ไหมครับ แต่ว่านิ้วก้อยผมอะมันไม่ได้ไปโดนปุ่ม Ctrl มันดันมาโดนปุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า เอ้ย แก้ปัญหาเลย ถ้างั้นผม map เอาปุ่ม Ctrl มาไว้ที่ปุ่มนี้ วิธีการนะครับก็คืออ่าจิ้มมาตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกที่คีย์นะครับ อยากได้ปุ่มนี้ map กับคีย์ไหนนะครับ ก็ลากปุ่มนั้นมาแปะไว้ตรงนี้ครับ ถัดมาผมมีใช้อะไรบ่อยๆอีกนะครับที่ออฟฟิศผมใช้ Microsoft Outlook ใช่ไหมครับ ก็มันก็จะมีหลายครั้งเลยที่มีบางเมลที่ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมครับ เราก็อยากจะกดให้มันเหมือน read แล้วเร็วๆใช่ไหมครับ ผมก็ทำมาโคร read ไว้นะครับ ซึ่งในมาโครเนี่ย ผมก็นะครับทำการตั้งมาโคร read ซึ่ง read เนี่ยมันคือการปุ่มกดปุ่ม Ctrl Q นะครับ ก็แบบ Ctrl Q มันเป็นปุ่มนี้นะครับ ถัดมา screenshot เนี่ยมีการใช้งานมากปกติ screenshot ที่มาบนคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็น print screen ทางหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกดเอ่อ Windows ปุ่ม Windows ปุ่ม Shift ปุ่ม Windows คือปุ่มนี้ ปุ่ม Shift คือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่ม S นะครับ Windows Shift S เนี่ย เพื่อนๆจะได้ตัวพิเศษเลยก็คือเนี่ยครับ เป็นสามารถ Capture Screen ได้เฉพาะ Area นะครับ ซึ่งผมใช้บ่อย ผมก็เลยตั้งไว้เป็นปุ่ม จี หนึ่ง ครับ ประมาณนี้ อ่ะพอเราตั้งโปรไฟล์เสร็จใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะมีเนี่ยที่ เอ็ม สอง อยากได้อยากได้เป็นอะไร เอ็ม สาม อยากได้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าสมมุติผมตั้ง เอ็ม สอง เนี่ย ให้เป็นไฟอีกสีหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็ตั้งได้เหมือนกัน เอ็ม สอง อยากได้ไฟสีอะไร เอ็ม สาม อยากได้ไฟสีอะไร แล้วก็ assignment เป็นแบบไหนนะครับ ของแต่ละปุ่มได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงปุ่ม game mode ว่า เมื่อเรากดปุ่ม game mode แล้วเนี่ย ล็อกห้ามกดอะไรบ้างนะครับ ของสำหรับโปรไฟล์นี้นะครับ เช่นอันเนี้ยบอกว่าห้ามกดปุ่ม Windows ห้ามกดปุ่ม Windows ฝั่งนี้ แล้วก็ห้ามกดปุ่มแบบ property ขึ้นมานะครับ เราอยากห้ามปุ่มไหนก็ทำเพิ่มได้เลยครับ สมมุติพอทำเสร็จแล้วแล้วอยาก copy profile เนี้ยเข้าไป on board ใช่ไหมครับ อ่า ลืมบอกอีกนิดนึง เนี่ยครับแบตเตอรี่เหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์บอกว่าใช้ได้อีก เก้าสิบ ชั่วโมง แต่ว่าอันเนี้ยคือผมใช้งานมาแล้วนานมากนะครับ เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็ใช้งานแบบวันหนึ่งเนี่ย สิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เพราะว่าผมทำทางงานออฟฟิศแล้วก็ดูอย่างอื่นไปด้วยทำอ่า YouTube ไปด้วยนะครับทำ Home Automation ด้วย เพราะฉะนั้นผมอาจจะทำงานใช้คอมพิวเตอร์ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยวันละ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็ สิบหก ชั่วโมงผ่านไปประมาณสัก ห้า วัน หก วันนะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตอนแรกมันมีให้มาให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่งหายไปแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง ด้วยการใช้หนักๆแบบนี้อาทิตย์หายไป สิบสี่ ว่าอันนี้อยู่ได้เป็นเดือนครับ อย่างที่บอกมี safe mode อัตโนมัตินะครับ มันก็จะลดลดแสงลดอะไรเงี้ยทำให้ประหยัดแบตไปนะครับ อ่ะ สมมุติ configure เสร็จทั้งหมดใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆทำการกด on ตรงนี้ ให้เป็น on นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเลือกเลือกโปรไฟล์อะไรใช่ไหมครับ ตอนแรกมันจะเป็น default profile แล้วก็เลือกมาที่ desktop profile ของเรานะครับ ก็ทำการโหลดจุดๆๆนี่ก็คือการทำโหลดคีย์ของเราเข้าไปที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ หลังจากนี้เวลาเราเอาคีย์บอร์ดเนี้ยไปใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับไอ้ปุ่มตรงนี้ทั้งห้าปุ่มของเราเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานเป็น macro ได้หมดเลยตามที่เราตั้งไว้นะครับ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงครับ macro บางตัวที่เราเซตแบบ condition เยอะๆ เช่น ให้พิมพ์คำนี้เสร็จปั๊บกดด้วย enter ต่อไปอย่างเงี้ย มันจะมันจะไม่ได้นะครับ มันจะมันจะใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้คือกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดใช้งานปุ่มทั่วๆไปปุ่ม ปุ่มคีย์ลัด hotkey ทั่วๆไปใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าแบบ ปุ่มแบบพิสดารที่เรากำหนด เช่นมุด กด จี หนึ่ง ค้างไว้เป็นการกดปุ่ม A รัวๆๆๆๆอย่างเงี้ยอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่ากด จี หนึ่ง แล้วปล่อยกดมันจะพิมพ์ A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  ไปเรื่อยๆจนเขากด จี หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโหมด toggle อันนี้ก็ใช้ใช้งานแบบ on board ไม่ได้เหมือนกันครับ ก็เจ้า G เก้าหนึ่งสาม เนี่ยผมนับว่ามันเป็น คีย์บอร์ดสำหรับการทำงานที่บ้านที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องทำงานที่บ้าน ก็เจ้าตัวนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไปห้างสรรพสินค้าอาจจะยากนะครับ ก็อันนี้ เอ่อตอนนี้เหมือนจะมีลดราคานะครับ มีความแปลกมากตรงที่ไอ้รุ่นที่เป็น full size keyboard แบบเนี้ย ตอนนี้ราคาจริงมันอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท แต่ว่าใน Shopee มันลดมาเหลือ ห้าพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้ อ่ะวันนี้ที่ผมพูดก็คือประมาณต้นเดือนสิงหานะครับ แต่ว่ารุ่นเวอร์ชัน เท็น keyless ที่ไม่มี numpad นะครับ ตัด numpad ตรงนี้ทิ้งไป อ่ะตัด numpad ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ numpad หายไปครับ แต่ราคาแพงขึ้น นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้ชอบ numpad นะครับ แต่ว่าพวกเราสายทำงานออฟฟิศเนี่ย numpad จำเป็นมากนะครับ แนะนำให้ไปหาซื้อตัวนี้มานะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ที และ Smart Home นะครับ แล้วก็เรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะครับ ก็กด subscribe นะครับ ช่อง Wit Kub Kanis ไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เป็นคนแรกๆที่ได้ดูคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้ผมไก่คณิตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ